โอเคแนะนำตัวกันก่อน
ทุกคน
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ พวกเรานะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับ ผมกันเนอร์นัสการครับรับบทเป็นทันครับ
ผมไนซ์บริพัตรครับรับบทเป็นคีนครับ
ผมแก๊ปจักรินครับรับบทเป็นยุทธฮะ
ผมเดชณรงค์เดชนะครับผมรับบทเป็นมาวินครับ
ครับผมแกกันตพลครับรับบทเป็นอิดครับ
ครับผมเอิร์ธธนกิจครับรับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
เป็นไงบ้างกับหมัดกับซีรีส์เรื่องนี้ในการทำงานเป็นไงบ้างสำหรับเรา
ครับถือว่าดุเดือดเลยนะครับ ทั้งเมื่อกี้เห็นทางพี่หมอเขาบอกไปแล้วว่ามีทั้ง love scene มีทั้งแอคชั่นครับทุกอย่างก็ weight เท่า ๆกัน แล้วก็เชื่อว่าถ้าสมมติว่าทุกคนได้ดูแล้วเนี่ย ทุกคนจะต้องแบบประทับใจมากๆแน่นอน
แล้วอย่างแต่ละคนความท้าทายในเรื่องนี้พอมันถ่ายจบแล้วมันคืออะไร
ครับเอาพี่เอิร์ธก่อน
ถ้าความท้าทายก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจริงๆก็คาดหวังผลตอบรับว่าแบบทุกคนดูจะชอบหรือเปล่าแบบเพราะว่าผมก็ทุ่มเทกับบทไต้ฝุ่นมากๆเลยก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามกันดูนะครับ
ครับผมและซีนต่อยมวยเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหหนักหน่วงมากนะเหมือนที่มีพี่ตีบอกเมื่อกี้ว่าผิดมีผิดคิวบ้างมีอะไรบ้างก็เต็มที่ครับกับเรื่องนี้มากๆครับ
ได้ข่าวว่าเวิร์กช็อปกันหนักมากเรื่องการต่อยมวย
ใช่มวยไทยโอ้โหแบบเวิร์กช็อปกันแบบว่าแต่ละคิวคือแบบเวิร์กช็อปกันแน่นมากเพื่อแบบว่าให้บนเวทีมันแบบมันสมจริงมากที่สุด
ความรู้สึกเราเป็นไงที่จะต้องทำถ่ายทอดมาให้มันสมจริงต่อยมวยจริงๆ
คือทั้งเหนื่อยทั้งแบบ <laughs> มองหน้ากันเนอร์แบบกันเนอร์เราต้องเจอกันอีกแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นคือแบบคือมันทั้งเหนื่อยแล้วมันก็รู้สึกสนุกครับได้แบบต่อยกับน้องแล้วก็มอบความสุขให้กับคนดูก็อยากให้แบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบว่าคนดูได้เห็นอะไรใหม่ๆบ้างแล้วก็ความสมจริงที่มันเกิดขึ้นกับซีนทุกซีนของหนัง
ครับผมของไกด์นะครับไกด์รู้สึกว่าเป็นเรื่องของคิวแอคชั่นครับเพราะคิวแอคชั่นปกติกับคิวแอคชั่นของมวยไทยค่อนข้างที่จะต่างกันครับแบบท่าทางเวลาเราแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยกับท่าทางเวลาแอคชั่นเนี่ยคือมันจะต้องมีการล็อกท่าที่เป๊ะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ยากรู้สึกว่าเป็นเรื่องของวินัยครับวินัยการทำหุ่นการปั้นหุ่นมันต้อง weight แบบในระยะเวลาประมาณ 4-5 เดือน ซึ่งรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะท้าทายเลยครับผม
อเดชเป็นไงเดช
ครับสำหรับผมก็ การทำงานก็ค่อนข้างท้าทายนะครับ เพราะว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ผมไม่เคยได้เล่นมาก่อนแล้วพอได้รับมาเล่นบทมาวินเนี่ยรู้สึกว่ากดดันพอสมควรนะครับแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดในมุมของผมให้แบบทุกคนได้แบบรับชมกันใช่
สำหรับตัวละครนี้สำหรับเดชเป็นไง
เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีมุมที่ต่างจากผม แล้วก็มีมุมคล้ายๆ คือมุมต่างก็คือเขาเป็นคนที่แบบเสพติดการเอาชนะการเอาพนันมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันต่างจากผมอะผมเป็นคนไม่เล่นการพนันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็ต้องไปทำการบ้านมาว่า คนเล่นการพนันทำไมเขาถึง เล่นวะอะไรเงี้ยคือทำไมเขาถึงแบบ แพ้เรื่อยๆไม่ยอมแพ้แต่กับว่าแค่ชนะรอบเดียว การชนะรอบเดียวของเขา มันมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำการบ้าน
ก็ต้องแต่ว่าต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันเรื่องการเวิร์กช็อป
ใช่ครับใช่ใช่
กันเนอร์กันเนอร์
ครับ ก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเรื่องหนักๆสำหรับกันเนี่ยก็มีอยู่ 2 เรื่องก็คือ love scene กับแอคชั่น ครับซึ่งมันก็ weight เท่าๆกันเลยประมาณ 50-50 เรื่อง love scene อ่ะกันไม่มีปัญหาอยู่ละเพราะว่าพี่นายเขาส่งดีมากครับผมใช่
อ๋อ ครับ
<laughs> ครับก็นั่นแหละเรื่อง love scene ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่น่ากังวลแต่ว่าก็คลายหายห่วงไปได้เยอะเพราะว่ามีพี่นายเขาช่วยครับแล้วก็ทีนี้มาเรื่องแอคชั่นบ้างแอคชั่นเนี่ยหลักๆกันจะคู่กับพี่เอิร์ธแล้วก็พี่แก๊ปครับผมก็กังวลนิดหน่อยเพราะว่าเราเป็นน้องแล้วพอจะไปแอคชั่นกับพี่อ่ะมันก็จะมีความแบบเฮ้ยเราจะกล้าใส่สุดไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเราคือมันเป็นเรื่องแอคชั่นเรื่องแรกอะครับซึ่งเราก็ไม่ เอายังไงอะคือ ก็เต็มที่นะ แต่ก็ยังแบบว่าแอบกลัวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับพอได้เข้ากับพี่เอิร์ธกับพี่แก๊ปก็พี่ๆก็ช่วยกันได้เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงพอมันต่อยมากๆมันมีพลาดไหม
มีครับถ้าให้ถอดเสื้อออกมาตอนช่วงแรกก็คือรอยช้ำเต็มไปหมดเลยครับ
สามคนใครพลาดกว่ากันแก๊ป เอิร์ธแล้วก็
ถ้าสำหรับผมว่ากันเนอร์นะ ผมว่าพอๆกัน
ครับ
เพราะว่าเข้าฉากกันบ่อย
ใช่ใช่
จะพอๆกัน
เออช้ำไหมช้ำเยอะไหมพี่
ช้ำ หลังแดงมากแบบอะไรมาก
ครับใช่ใช่
จริงไม่มี stand-in
ไม่มี stand-in แน่นอนครับ
ครับ บางทีต่อยโดนหน้าพี่เอิร์ธไปบ้างอะไรบ้าง
เพราะมันเป็นนักมวยด้วยเราต้องดูแลเรื่องหุ่นด้วย
อ๋อ แน่นอนอยู่แล้วครับผมก็ต้องแบบคุมเรื่องการกินอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติครับ
ไอ้
ใช่
ผมก็ต้องยกให้คุณแก๊ปเขานะ
นี่แหละครับ
เพราะว่าคนที่สุด
นี่เขายกให้คน
ได้ยกให้พี่แก๊ปเลย
เขาบอก
ครับ
แก๊ปอะเขามา
เท่าๆกันเท่าๆกันครับเพราะว่าทุกคนก็เต็มที่ครับ แล้วก็อยากให้แบบเป็นตัวละครให้ได้มากที่สุดใช่
ครับ
แก๊ป
ให้นายห่วงนายห่วงว่าใคร เราอยู่เพราะเราเป็นโปรโมเตอร์ข้าง
เวที
เราดูแล้วเราคิดว่าใครมา
เขาเรียกว่า firm คนละแบบ
firm แบบไหน
พูดได้ไหม เออเขาจะ firm แบบว่าช่วงบนตัวใหญ่อกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยดูแบบว่าเออน่าเกรงขาม ส่วนพี่แกร็บก็จะแบบทั้งตัวที่แบบดูหนักแน่นตัวใหญ่ ส่วนคุณกันเนอร์ก็จะหุ่น lean ๆแบบว่าสมส่วนอะไรอย่างเงี้ยดูแบบดูดีอะไรเงี้ยเวลาต่อยใช่ค่ะ ดูหล่อด้วยดูหล่อเวลาต่อย
เออ
อยากเป็นไงบ้างกับบทบาทเพราะหลายคนอยากเป็นเราเพราะเราติดขอบเวทีตลอด
ก็สำหรับผมความท้าทายก็มี 2 อย่างครับ อย่างแรกก็คือเรื่องดราม่าครับเพราะว่าเรื่องนี้มีความเข้มข้นเรื่องดราม่าเยอะมาก มันจะมีซีนที่แบบ เปลี่ยนแปลงอารมณ์อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็ต้องเล่นให้แบบสมบทบาท แล้วก็ทำให้คนดูเชื่อจริงๆว่าจุดๆนั้นเราดราม่าจริงๆแล้วก็ครับผม
คือตัวละครของ
ใช่ครับ
ดราม่าเยอะมาก
ใช่ครับ ส่วนผมจะเป็นซีนดราม่าซะมากกว่าครับ ใช่ แล้วก็ความท้าทายอย่างที่สองก็เป็นเรื่องคิวบู๊ครับ ผมอาจจะไม่ใช่นักมวยแบบคุณกันเนอร์แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีซีนบู๊เหมือนกัน ที่แบบว่าส่วนใหญ่ผมจะเป็นผู้ถูกกระทำเราก็เลยต้องเล่นแบบว่าให้ดูยังไงให้ดูแบบว่าสมจริง แต่ว่าก็ยังมีความ safety อยู่อะไรเงี้ยครับก็มีความยากอยู่นิดนึงครับใช่
คือเราโดนรังแกว่าไง
ใช่ผมโดนรังแก มีความสู้กลับเพราะว่ามีคุณทันเขาอยู่ข้างๆคอยสอนอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นเทรนเนอร์ให้เรา
ใช่
คอยสอนมวย
คอยสอนมวยครับ
เก็บ
ครับ
บทบาทในเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าผมเคยพูดกับพี่ตีกับพี่เอิญวันที่แบบปิดตัวผมแบบปิดคิวอะครับผมบอกขอบคุณพี่ตีกับพี่เอิญมากที่แบบเขียนบทนี้มาให้ผมเล่นอะไรเงี้ยครับแบบผมรู้สึกว่าบทยุทธเป็นบทที่มีความซับซ้อนแล้วก็มันมีความสนุกในการเล่นค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็มาสร้างแบบเพิ่มสีสันให้กับเรื่อง Knock Out ได้ประมาณนึงแล้วก็แบบรู้สึกขอบคุณมากที่แบบเอาบทนี้ให้ผมเล่นอะไรเงี้ย
นี่ความยากมันสำหรับเก็บหลายที่อยากกันเรื่องเขาแบบยากเรื่องต่อสู้กับจาก love scene ซีอะไรเงี้ย
ยากบทยุทธเป็นบทที่แบบเล่นยากมากครับเพราะว่าความซับซ้อนของตัวละครค่อนข้างเยอะเหมือนที่บอกอะครับแล้วก็เหมือนที่น้องๆบอกว่ายิ่งซีนบู๊เหมือนที่พี่ตีบอกว่าต้องการความสมจริงที่สุดให้ดูเป็นมวยไทยที่ทุกคนเป็นมวยนักมวยจริง ๆที่สุดนะครับเวลาถ่ายซีนแอคชั่นอ่ะจะรับหลาย cut มากแล้วก็แบบเหมือนต่อยกันจริง ๆ เลย
ใช่ครับ
ตัวละครนี้ก็มีความดราม่าอยู่ที่เราความยากซีนอะไร
ต้องไปดูครับเพราะว่าก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งจิ๊กซอว์ที่ทำให้เขารักกันหรือเปล่าก็ต้องไปดูในเรื่อง
ครับ
ที่บอกว่าที่หนักใจคือซีน love scene
ครับ
love scene เป็นไงเรื่องนี้
love scene ก็ ค่อนข้างหลายสถานที่ครับ <laughs> ไม่ค่อยมีในห้องนอนเท่าไหร่ ก็ อยากจะให้คนดูไปลุ้นเอาเองว่า วันนี้ที่ไหน
ไม่เราอยากจะเสิร์ฟความแปลกใหม่ให้ทุกคนได้ดูว่ามันมีความแบบความ
<laughs>
love scene มีความรักที่มันมีหลายรูปแบบอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ที่แบบว่าอยากจะให้ทุกคนได้
ทุกคนก็จะได้เดินทางไปกับตัวละครของทั้งทันคีนแล้วก็ของคนอื่นๆด้วยครับ
ไอ้กระเดชล่ะ
ครับผม
มีบ้างไหมคะ NC ของเรา
ก็มีครับในเรื่องก็มี ก็อย่างที่ทุกคนเห็นใน trailer ไปก็มีจะเอ้ยไม่ใช่ มีบ้างมีแบบมีรับรองว่าความแซ่บแน่นอน แล้วก็ดีใจที่เป็นเขาด้วยที่ได้ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเขาเป็นคนหนึ่งที่ acting เก่งมากอะแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจเวลาที่เราได้เล่นกับเขาแล้วเราไม่ต้องมีความกังวลอะไรเกี่ยวกับฉาก love scene เลย ก็ดีใจ
ก็ไม่ใช่แค่เขาหรอกครับผมเองก็ดีใจที่เป็นเขาเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าเหมือนเราทั้งคู่อ่ะด้วยความที่มีอะไรคล้ายๆกันหลายๆอย่างครับมันเลยทำให้แต่ละซีนอ่ะค่อนข้างที่จะ flow ค่อนข้างที่จะแบบลื่นไหลแล้วก็มีแต่ความสบายใจครับไม่ใช่แค่ love scene นะครับแต่ทุกซีนที่เข้าด้วยกันมันเหมือนแบบเป็นความสบายใจต่อกันและกัน
เหมือนคู่เราไม่มีความหนักใจเลยนะดูจะไหลลื่นนะเวลาถ่ายเรื่องถ่าย NC
ก็ค่อนข้างที่จะ
ไหล
ลื่นครับ
ใช้คำว่าไหลลื่น
ไหลลื่นไหล
แต่ความแซ่บคู่แรกได้ไหม
โอ้โหเผลอๆอาจจะแซ่บกว่า
ใช่หรอใช่เปล่า
ใช่หรอ
สู้อ่ะสู้อ่ะ
นี่ผมนั่งอยู่หน้ามอตลอดเวลาเลยนะ เวลาที่คุณเล่นแบบฉาก love scene กันอ่ะ
ก็ ไม่บอกหรอกครับว่าแซ่บแต่แค่บอกว่าจำแน่นอน มีฉากจำแน่นอน เออ
ฉากจ
ฉากจำ
แล้วอยากให้ฝากในจุดมันก็เดินทางมาถึง EP แรกแล้วจากที่ pilot มัน อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง อยากให้ฝากอยากให้แต่ละคนเชิญชวนมาดูว่ามันน่าดูแค่ไหน
ก็ยังไงอยากฝากน็อกเอาท์หมัดน็อกล็อกหัวใจไว้กับอ้อมอกอ้อมใจกับแฟนๆทุกคนนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้แบบทีมนักแสดงทีมพี่ผู้กำกับพี่ผู้จัดทุกคนคือแบบว่าใส่กันเต็มร้อยแน่นอนครับแล้วบอกเลยว่าทุกคนไม่ผิดหวัง อยากให้ฝากกดชมเยอะๆนะ
ครับผมก็เรื่องนี้นะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ก็นอกจากจะเป็นแอคชั่นแล้วก็มีความโรแมนติกมีความดราม่าด้วยบอกเลยว่าครบรสแน่นอนครับผม
ครับ
แค่ช่วยหน่อย เจช่วยหน่อยเจช่วยหน่อย
ครับผมก็ทาง WeTV นะครับ รับชมได้เลยนะครับผมวันที่ 16 นะฮะ วันแรกนะครับ เวลาทุ่มครึ่งครับผม
ครับก็อยากจะฝากเพื่อทุกคนฝากไปหมดแล้วอ่ะ ก็ฝากอีกรอบนึง
เอาแบบของเราแบบ
ครับ ก็อยากจะฝากเรื่อง Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะดู trailer กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็ ดุเดือดมากๆนะครับ แล้วก็ขอรับประกันเรื่องดราม่าแอคชั่นแล้วก็ love scene ไว้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากซีรีส์ของเราไว้ด้วยนะครับ
ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจด้วยนะคะเป็นซีรีส์ที่ทุกคนพี่ๆนักแสดงทีมงานทุกคนตั้งใจหมดเลย ก็อยากจะให้ทุกคนรักซีรีส์เรื่องนี้เหมือนที่พวกเรารักครับผมใช่
ครับก็ ไม่เหลือแล้ว
สักหน่อยสักหน่อย
ก็ฝากด้วยนะครับทุกคนเต็มที่มากฮะ
ครับ
ทั้งแบบทุกคนเต็มที่ตั้งแต่การเขียนบทเลยที่พี่เอิญเขียนบทมาให้ แล้วก็พี่ตีทำการบ้านหนักมากในเกี่ยวกับวงการมวยไทยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ นักแสดงทุกคนเต็มที่มากในการรับบทเป็นตัวละครทุกตัวอยากให้ทุกคนมาลองดู Knock Out ครับสนุกแน่นอนครับ
ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ทุกคนสามารถรับชมได้พร้อมกันทั่วโลกนะครับ ที่แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของ WeTV วันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะครับ
ครับ
น้องแดงลูก เขาเดินตรงกลาง